แชมป์304นะครับ สิงห์จอมลุย ขอ40,000นะครับ ใครที่หาไปใช้งานครับ ราคาเบาๆ ไม่แรงมาก เฮ้ย ไหวว่ะ ไหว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  ครับ อยู่กับผมนุรถไถมือสอง วันนี้ผมมีแชมป์30 แรงนะครับ เครื่องยนต์2สูบโฟวินนะคันนี้โฟวินแล้วก็เป็นพวงมาลัย power ด้วย ถูกๆเลยเนี่ยผมขอ 40,000แล้วกัน อยากได้ 40,000นะครับคันนี้สเปคดีนะ เป็นรถโฟวินด้วย แล้วก็พวงมาลัย power ด้วยนะครับ เครื่องยนต์ถึกๆเลย2สูบนะครับ เครื่องแรงดีเลยแหละ คันนี้อยากได้แค่ 40,000นะครับ ขอ 40,000เลย ก็รถก็ใช้งานได้นะครับเจ้าของก็ใช้งานอยู่ รถใช้งานปกติเลย แต่ว่าพอมันเป็นแชมป์ปุ๊บราคามันทำให้ราคามันร่วงไปเหลือแค่ 40,000 ถ้าเป็นพวกคูโบต้าสเปคประมาณนี้นะ ก็ต้องมี 80,000 ถึงไม่เกินแสนนะครับ 80,000 ถึงแสนอะไรแล้วแต่สภาพ คันนี้มันก็ไม่ได้สวยมากมายอะไร แล้วมันเป็นแชมป์ด้วย เอาแค่ 40,000 ราคาเพาเดียวเลย ถูกเลยนะครับ 40,000 บาทพอมาดูรถได้เลยที่ร้านนะครับ นุรถไถมือสอง เดี๋ยว ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้ว เพราะว่าไม่เคยมาขายนี่เป็นคันนี้คันแรกนะรุ่นแรกๆเลยนะ ฟืนไฟก็มีครับไฟหน้าไฟท้ายเจ้าของเขาใส่มาแล้ว หลังคามีนะครับ ใครที่สนใจนะครับ มาดูรถตัวจริงได้เลย ที่ลำนารายครับร้านเราเลยลำนารายชัยบาดาลลพบุรีเดี๋ยวเบอร์ผมขึ้นไว้ให้ เดี๋ยวลองขับไปดู มาไอ้นี่ลงมา เอาลองขับไปดูหน่อย ติดได้หรือเปล่าไม่รู้นะ แบตไม่ดี เพิ่งล้างเสร็จเมื่อกี้เลยยังไม่ทันได้แห้งดีเลย เฮ้ยติดง่าย ดีดีได้เดี๋ยวถ่ายถือกล้องเอง แป๊บนึงนะ เบิ้ลนี่เบิ้ลนี่ ควันไม่ขาวอ่ะ ดูเครื่องหน่อย มีไอระบายไหมผมเปิดดูเครื่องดีไม่มีไอเลยนะ เนี่ยดูดิ เครื่องดีนะเครื่องดีพวงมาลัยเป็นไงหมุนให้โชว์หน่อย พวงมาลัยก็เป็น power นะครับ โอเค มือแม่งเปื้อนวะ เอายกหางหน่อยปั่นวิดีโอให้ดูหน่อย ยกหางยกหางยกหาง มันยกแบบไหนอะเราไม่เคยเล่นด้วย ยกได้ไหม หมุนใต้เบาะหน่อย เพราะเจ้าของก็ยังใช้อยู่นะครับต้องไปไล่น้ำมัน ยกได้ไหม อันนี้น่าจะเป็นวิดีโอป่ะ
ใช่
แกไปคัดดู
เปิดคาร์ดนะ
เอ้า
อ๋อต้องปล่อยคาร์ด
เกี่ยวเหรอ
ใช่ใช่ เนี่ย
เอาวางหาง เอาลงต้องใช้คนกดหน่อย
ใช่
เดี๋ยว ถ้าเราใส่ผ่านมันจะมีน้ำหนักนะเอายก เดี๋ยวผมปรับมุมกล้องก่อน เอาวางยก หางยกขึ้นลงปกติวาง
เด็ดมันหนึ่ง
อ๋อมันใช้ด้านท้ายเป็นตัวปั่นเหรอ
ใช่
อันนี้วิดีโอนะเดี๋ยว อันนี้ยังเข้าเกียร์อยู่นะครับขออนุญาตใช้เท้านะครับ เกียร์ว่าง ว่างแล้วหมุน มีกี่เกียร์
ไอ้กลางว่าง นี่
มีทั้งหมด2 speed นะครับ PTO ประมาณนี้ โฟวิน ลองกระชากให้ดูหน่อยเข้าไหมโฟวินอะ40,000 บาท อ๋อนี่ใส่โฟก่อนใส่โฟก่อน เอ้ยเข้าแล้วเนี่ยดูล้อหน้าเอาอีกรอบนึง เข้า ตะกุยปลดได้เลยโฟวินใช้งานได้นะครับเพราะเจ้าของเขาก็แจ้งผมมาว่าใช้งานได้ เอาลองขับให้ดูเลย เครื่องเร่งดีปั๊มติดตีน แชมป์304นะครับสิงห์จอมลุย เห็นแปะมาแบบนั้นนะครับข้ามบางคนอ่ะ ขอ40,000นะครับใครที่หาไปใช้งานครับราคาเบาๆไม่แรงมาก เฮ้ยไวว่ะไว วิ่งไวนะครับอันนี้เป็นวิ่งไวโห ใครหาใช้งานนะครับ วิ่งไวเลยนะ วิ่งไวดีอันนี้ผมเพิ่งเคยวิ่งครั้งแรกนะ รถมาลงเมื่อวาน แล้ววันนี้เพิ่งล้างเสร็จมันมาดเลย วิ่งเร็วดีนะ โอเค ประมาณนี้ลองดับหน่อย วิ่งไหววิ่งไหว
ไวมากเกียร์สี่ไวมาก
เกียร์สี่ไหวยังไม่หมดเกียร์เลยเอาสตาร์ทใหม่ทีนึงอย่าเพิ่งลง
สตาร์ทนะ
สตาร์ทง่ายครับแต่แบตถ้ามันเมื่อวานมันจอดแล้วมันสตาร์ทยาก เพราะว่าแบตมันอ่อนเปิดไฟหน้าหน่อยติดปะ ไฟหน้าติด ไฟท้ายนี่ไฟแต่งติดปะ
ไปได้ติดหนึ่งดวงเพราะอีกดวงยังไม่ได้ต่อ
อ๋อสายบลูทูธ ให้มันต่อมานะแต่ว่า
เดี๋ยวจะขาด
เนี่ยติดนะ ไฟติดเลยแหละเนี่ยแค่จ้ำสายก็ติดแล้ว ให้หางยกขึ้นหน่อย หางยกปกติแล้วนะ สตาร์ทที่แรกมันยกไม่ขึ้นเราก็ไม่เป็นไง โอเคจอดหน้าบ้านได้เลย 40,000 นับถูกๆเลย ใครหาใช้งานอยู่ ปั๊มดี เครื่องดีอ่ะ ใครหาใช้งานอยู่ครับ 0822388443 นุรถไถมือสองนะครับ ไปง่ายๆสั้นๆนะครับ ประมาณนี้พอวันนี้ โอเคครับ ผมวันนี้ไม่มีอะไรมาก ลาไปก่อนสวัสดีครับ